อาลีและชาลี มีความผูกพันกับไก่พันธุ์สวยงาม ชื่อพันธุ์ไฮบริด เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา วันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาลีได้ไปซื้อลูกไก่มาสามตัวพันธุ์ไฮบริด ซึ่งสามตัวนี้ จะเป็นตัวเมียทั้งหมด เนื่องจากว่าไฮบริด เขาจะแยกเพศได้ ถ้าเป็นลูกไก่ ที่เกิดมาเป็นสีน้ำตาล จะเป็นตัวเมีย ถ้าเกิดมาเป็นสีขาวจะเป็นตัวผู้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทราบกลับไปดู ไก่พันไข่ของชาลีตอนก่อนๆ ซึ่งชาลีได้พูดถึง ไว้ก่อนหน้าแล้ว หนึ่งสัปดาห์ผ่านมานะครับ ไก่ชุดนี้น่าจะเกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม นะครับ พอถึงวันนี้ เขาอายุได้ แปด วัน มาอยู่กับชาลีได้ หนึ่งสัปดาห์พอดี ดูความเจริญเติบโตเขานะครับ เขาเติบโต แล้วก็ซุกซน พอสมควร พอเปิด ฝาตะกร้าเขาก็จะบินขึ้นมาเกาะบนคอน แต่ว่าเขาเขาจะเกาะบนคอนนอกจากเขาพลาดนะครับ ตัวแรกที่พลาดและตกลงมาข้างล่างมาที่เท้าของชาลี นะครับ ซึ่งปกติเขาก็จะกระโดดขึ้นกระโดดลง นะครับ ตอนนี้ เขาอายุ ได้แปดวันครับ ดูเขาซุกซนนะครับ สุขภาพแข็งแรงซุกซน น่ารักดีครับ